สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พาเดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับ
สวัสดี สวัสดีครับ คร
คุณพ่อตาบเนาะคุณพ่อเนาะ
ับ ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ รอคอยความฝันของพ่อตาบนี่โดนแห้งเด้คุณพ่อ
แม่น
คุณพ่อนี่เพิ่นก็เป็นคนบ่ฝันเด้ค่ะท่านผู้ชม
บ่ฝันจักเทื่อ
บ่ฝันโดนแล้ว
โดนเนี่ยปีสองปีสองสามปีบ่เคยฝันจักเทื่อดอก
อืมค่ะ
มามีบางตองวดนี่ล่ะ
ค่ะ
มันคืดได้คืดดีจะได้แล้วบางหลังๆเหลียวต่องวดได้ล่ะ เออ บังเอิญพรนี่ไปเผาถ่าน
ค่ะ
ไปเผาถ่านอยู่หน้า เผาถ่านในตะลงตามป่าก็เลย ไปคนเดียวนั่นแหล้วก็เลยเก็บดอกไม้กราบเจ้าที่เจ้าทางขอเวียนวอนนำแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานก็อยากเปิดหาเผาถ่านเด้อพอได้เงินซื้อกาแฟกินกันดอกมีเงินมีทองตัวจากปากมองแต่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ตัวจากปากมองขอสวยขอลาภเด้อว่าซั่นดอก
ค่ะ
เลยเผาถ่านในหลังเลขออกมาในมือสองนี่ล่ะต่องวด
ค่ะคุณพ่อไปเขาทานกับไผน้อ
บาดนี้ก็เลยไปคนเดียวแล้ว
ไปเผาหิมห้องบ่
ค่ะ
อยู่ตามตรงไห้ตรงหน้าตำปูตำโพนไปสั่นละ
หรือจังได
ค่ะ
ไปคนเดียวบาดนี้เผาแล้วครับมานอนหนึ่งคืนฝนก็ตกแห้งแห้งก็มาฝันก่อนที่แจ้ง
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนบ่หรือหยังนี่ขาดว่า ฝัน ดีฝันงามซะแล้วเกิดมาบ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ
จนหัวงอกแล้วล่ะ9 ปี 10 ปี มันก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อดอกว่าจัง
ค่ะ
ก็เลยฝันว่า คือจังมีบ้านเก่า คือบ้านหลังคือบ้านคนเฮานี่แถวๆนี่เขาให้ไปขุดสร้างว่าซั่นซะ
อืม
เท้าแล้วว่าพ่อใหญ่น่ะขุดสร้างลงเด้อว่า แต่มันเขาจ้างนี่จะได้นี่ล่ะขุดลงไปแล้วมันก็เลิกแล้วมันบ่ทันพอ ขึ้นมาเขาก็ให้ลงไปอีกไปขุดอีก
มันว่าท่านพ่อน้ำบ่
เอาให้ บ่มันก็น้ำมันก็มีซอแซ่ซอแซ่เนี่ยแต่ว่ามันบ่ทันพอกำหนดเอาลงมันได้17นะเราว่าเอาลงมันได้17เมตรนะมันจึงถึงเราว่ามันจึงแมนเราว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ห่วยมันก็เลิกอยู่ได้แหละครับ ผมก็เมื่อยพ่อไปยังบ่ทันพ่อแล้วมันบ่ทันหอดเราว่าบ่ทันหอดตัวบ่ได้นี่เราว่าทำได้ 17เมตรแหมเราว่า
ค่ะ ค่ะ
ว้ายก็ดันอีกซะแล้วบาดนี้ ดันคนเดียวขุด
ค่ะ
มันได้17เมตรพ่อมันถึง17แล้วว่าซั่น
17 เมตร
17เมตร
ค่ะ
ยังจำได้อยู่บาดนี้ก็พ่อขึ้นมาแล้วบาดนี้ ไอ้ง่วนกับตัวแดงแดงมันแลนพามาวนวนวนมาง่วน ง่วนมาแต่ไสน้อบาดนี้
โอ้
ไอ้พ่อนก็เห็นงัวซะแล้วบาดนี้งัวมันก็แลนมาตัวเดียวงัวเถิกแดงจึงคืง
อืมงวดเถิกใหญ่บ่คะ
งัวเถิกใหญ่
โอ
แดงผิดสัง้เกตบ่
แดงว่ามันสีแยกไฟแดงพุ่นแล้ว
ค่ะ
อ้าวงัวมันก็บ่ลงสางบ่ก็เลยแนมเบิ่ง มันก็วนไปวนมาแล้วก็หายแวบ
อ้อ
งัวตัวนั้นหาย
หายไปไสคะ
หายไปทางด้านตะเวนตกหายบ่งแนมบ่เห็นเลย
อ๋อ
บ้านนี้ก็พ่อใหญ่แล้วก็ว่าเออปล่อยไปเถอะงัวนี่มันไปตาม ทางตามหยังหลักซีหลักเสือของเขา
ค่ะ
ไปถนนหลักซีหรือหยังนี่ก็คำว่าซีซีน่ะได้ยินโอ้โห
อืม
บ้านหูเมื่อขึ้นมาแต่ละบาดอิหยังมันงัวคือว่าอันซอยซีหรืออันถนนหลักซีหยังนอกคือซีซีงัวนี่ว่า หูเมื่อขึ้นมาแต่แล้วอันพ่อนี่นอนบ่หลับแต่แล้วบาด
อืม
โอ้ ลงไปขุดสางคือในใจนะคือในใจด้วยความฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นมันเลยหูเมื่อมันนอนบ่หลับ
ค่ะ
ห้วยสางมันก็ลงลางแล้วสางมันก็นั่นมันลงลาง
ค่ะ
มันก็สิจิบเจ็บบ่คือสังหรณ์ในใจเจ้าของ
ค่ะ
คันกูฝันเนี่ยกูบ่เคยฝันเนี่ยแต่คันคือโบราณเขาว่ากันลงมันต้อง17แต่ท่านก็บอกว่า17เมตรเด้อเขาแต่มันครบ17เมตรมันจังสิได้เงินได้ทองเขาว่าซั่นเด้
อื
เออก็ครบแล้วก็ให้ขึ้นมา
ม
แต่มันแล้วของัว บัดงัวบัดมาข้าวนี่ก็แล่นไปแล้วมาวนไปวนมาก็หาย
ค่ะงัวก็งัวสีแดง
วนอยู่หมองน้ำสร้างบ่
เออวนอยู่บริเวณนั่นละ
วนอยู่หมองคุดสร้าง
อืม
พ่อกับแม่เบิ่งก่อนนี่ก็เห็นผู้เฒ่าว่าคือปล่อยไปเถอะไปทำรักทำตามทางลักสีของเขา ก็แค่นั้นผู้ที่หูเมื่อขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาขนเข่งลูกหยาบัดนอนบ่หลับเลยบาด
ค่ะ
โอ้ว่า มันจะหลังเที่ยงคืนตีสองหรือตีสามหรือเปล่านี่ล่ะ อ่ามันหลังเที่ยงคืนแล้ว
ผู้เฒ่าที่บอกว่าส่างมันเถาะนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณพ่อ
ผู้ชายแล้วล่ะ
ผู้ชาย
เออผู้ชายเฒ่ารุ่น โอโมโซคนแล้ว ปล่อยไปเถอะงัวแล้ว ไปตามทางลักสีของเขา
ประมาณจักปีคะผู้เฒ่า
ห้วยผู้เฒ่ามันก็คาดว่ามัน70ขึ้นหรือมันเฒ่ากับหัวงอกเราก็ย่างกับเปียกับปะเลยนะ
ค่ะ
เออรุ่นพญาอาจรุ่นยังพุ่นคาดว่า70หรือ80พุ่นเราผู้เฒ่า
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
บ้านนี้
บาดก็หูมานอนบ่หลับ
ค่ะบ้านนี้ลุงสิมักตัวอยู่
คาดว่ากันคือใน ก่อนมันสิสะดุ้งตื่นขึ้นมานี่ในสังหรณ์ในความฝันพ่อก็มักว่าโอ้ย เล่าก็ว่าย้ำแล้วย้ำอีก อ๋อมันลงไหนมันได้17เมตรนะ ลงอีกลงอีกทำได้17เมตรนะเราอะคันได้17นี่พ่อมันยังใส่เงินเขาเราอะ
ค่ะ
มันก็เลยหวยกันแน่นี่เลขล่างมัน17
17เนาะ
17คิดว่านะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ
17 ล่างบ่คะคุณพ่อ
บา นี้เออเลยจะได้ล่าง บานี้ต้นบนนี้สางมันน้ำซี นะ สางมันน้ำสี เดี๋ยวงัวมันก็สีสัตว์มันสีนะ เออ มันจะซีซีหรือเปล่าถ้าเป็นสามตัวก็9 4 4หรือ4หรือ4 9 4มันจะเป็นสามหลุมแค่นั้น
ค่ะ
อืม
4 9 4หรือว่า4 9 4 4 ตองสี่นะ
อื ม
สองสี่
มันอาจจะสามหลุมแค่นั้นก็บ่หลาย
ค่ะ
ก็สามกับสี่นี่หว่าแล้วหัวมันก็สี่ หรือจะออกตองสี่ถ้าเป็นสองตัวก็4 4ถ้าสามตัวมากก็9 4หรือว่า4 9 4หรือว่า9
อืม
4 4ยังเป็นสี่
ค่ะ
เกิดมาบ่เคยฝันจักเทื่อเลยลูก
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกแค่นี้
บาดนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตัวเลขที่คุณพ่อมักๆแล้วก็เน้นๆให้ท่านผู้ชมแหน่คุณพ่อมักตัวใดเน้นตัวใด
17แล้วเลขล่าง
17เนาะคุณพ่อเนาะเน้นเลยเนาะ
17 เลยมากกว่าหมู่ ไม้มากกว่าหมู่เด็ดๆเลยล่ะ
ค่ะ
17นี่
งัว
คิดว่าเป็น
เลขล่างแล้ว
เลขล่างบ่คะ
เลขล่างแล้วเลขล่าง
ค่ะ
พอคือว่ามันเป็นเลขล่างพอมันลงไปข้างล่างนี้
ค่ะ
มันลงไปเลิกถึง17เมตร
ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อตาบหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งัปันตัวเลขและก็แนวทางเนาะค่ะเนาะ
คร บ แม่ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะเนาะ944440ค่ะประจำงวดวันที่16กันยายน2566เนาะค่ะเนาะแล้วก็17นำเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขที่ คุณพ่อตาบเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปขุดสร้างก้นสร้างค่ะก็มีผู้ชายผู้เฒ่าบอกว่าก้นให้ ถึง17เมตรเด้อว่าซั่น คันถึง17เมตรมันจั่งสิได้เงินว่าซั่นเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวความฝันเป็นตัวเลขแล้วก็แนวทางของคุณพ่อตาบค่ะเพิ่นบ่ค่อยฝันเด้ค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อเพิ่นว่าบ่ค่อยฝันจักเทื่อบ่ฝันมานี่โดนแล้ว3-4ปีแล้วก็จู่ๆก็มาฝันค่ะมาฝันรอบนี้ฝันว่าได้ไปก่นสร้างแล้วก็ฝันเห็นงัวเนาะค่ะเนาะเป็นงัวสีแดงแดงใจวายเลยปานไฟแดงว่าซั่นก็ตัวเลขที่ได้ก็คือ944แล้วก็440แล้วก็17เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานๆเด้อค่ะกับตัวเลขของคุณพ่อตาบเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะก็ฝากช่องแหน่เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขดีๆแนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ